ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นไต้หวันของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 9 ฟัน 9 จอ 10 12 13 90 92 เม็ดเดียว 98 ชุด 3 ตัว 298 601 และ 396 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ